ก็เราเห็นว่าจำนวนสินค้าเหลือขายเนี่ยไม่ได้มีความน่ากังวลนะครับในตลาดทุกคนจะกลัวว่าสินค้า oversupply หรือยัง oversupply หรือยังนะครับในเชียงใหม่เรียนตรงๆว่ายังไม่เป็นนะครับเมื่อปี หกห้า ที่เราขึ้น Market Share เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับปัจจุบัน
อืม
Market Share เราประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดทั้งหมดนะครับผม
ค่ะ
เราตั้งใจจริงๆครับจะทำให้บริษัทแห่งนี้ครับเป็นบริษัทที่มีความมั่นคง มีกำไรสูงสุดจากการที่เรามีต้นทุนเงินที่ถูก
คำว่าบ้านเป็นเสมือนทุกสิ่งในชีวิตสำหรับหลายๆคน เป็นเสมือนรากฐานอันสำคัญ เป็นที่พักพิงใจ เป็นพื้นที่ส่งต่อความรักให้แก่กัน เป็นทั้งความอบอุ่น ความสุข สบายใจ รวมถึงคอยเป็นแรงสนับสนุนความสำเร็จในชีวิต ของคนในครอบครัว
สวัสดีค่ะ อยู่กับแนนสิริพรจันบุรีค่ะ วันนี้ค่ะแนนพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับหุ้นตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ หุ้น ORN ค่ะ หรือว่าบริษัทออนซิลินโฮลดิ้งจำกัดมหาชนค่ะ วันนี้แนนอยู่กับผู้บริหารสองท่านนะคะ คุณบุญเลิศบุรณุปกรณ์ประธานกรรมการบริหาร และคุณอัครเดชอุดมสิริธรรมลงกรรมการบริหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแนนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่านี้แบบเป็นความความดีใจมากๆ เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้เนี่ยอยากคุยมากๆ
ครับแนน
มีหลายเรื่องอยากจะพูดคุยกันนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นอยากให้คุณผู้ชมค่ะ
ครับแนน
รู้จักกับหุ้น ORN ก่อน ORN ทำอะไรบ้างคะ
ท่านผู้ชมครับ ORN เป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรียนครับว่าเราทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์มาถึง สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับอย่างที่ทราบดีครับเชียงใหม่เองเป็นเมืองที่มีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านนะครับมีผู้ที่มาอยู่อาศัยอพยพเข้ามาอยู่ค่อนข้างเยอะๆนะครับนั่นครับประกอบกับตอนนี้ครับเศรษฐกิจของเชียงใหม่เองก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีกว่าที่อื่นเพราะว่าเอ่อเรียกว่านะฮะ
ค่ะ อืม
facility ต่างๆที่รัฐบาลมอบให้กับจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนั้นว่าระยะเวลาดังกล่าวก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ
สนามบินแห่งใหม่ที่เตรียมจะเปิดเตรียมเตรียมการเตรียมการเอ่อเรียกว่า
อืม
allocate งบประมาณสนามบินเก่าเตรียมการขยายนะครับแล้วประกอบกับความว่าเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เป็นชื่อที่มีความหอมหวนนะครับ
อืม
คนต่างประเทศทุกประเทศในโลกใบนี้ก็ว่าได้ครับถ้ามาแล้วก็อยากมาจะมาเชียงใหม่ของพวกเรานะครับก็ทำให้อสังหาของออนซิรินก็ตั้งใจครับว่าจะสร้างบริษัทดังกล่าวครับให้เป็นอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีความยั่งยืนแล้วก็มั่นคงครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เชียงใหม่ไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นเมืองที่ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเนี่ยอยากมาอยู่
ใช่ครับ
คราวนี้ค่ะอสังหาริมทรัพย์ในเชียงใหม่ หลายท่านคงอยากทราบว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ครับเดี๋ยวให้คุณโออธิบายสถานการณ์นะ
ได้ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆต้องมองย้อนตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าช่วงโควิดเนี่ยก็คงมีอะไรที่ไม่ถูกไม่ไม่ตัวเลขอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับจริงๆช่วงก่อนช่วงก่อนโควิดเนี่ยสินค้าเหลือขายในตลาดมีประมาณสัก
ครับครับ
หนึ่งหมื่น ยูนิตเป็นมูลค่าก็ประมาณสัก
ค่ะ
สี่หมื่น กว่าล้านนะครับ
อือฮึ
อันนี้เป็นช่วงค่าเฉลี่ยก่อนโควิดนะครับ
อือฮึ
หลังโควิดเนี่ย supply เนี่ยค่อนข้างคงตัวนะครับอาจจะมีบวมขึ้นมาช่วงต้นปี
ค่ะ
หกห้า ปีที่แล้วนะครับก็บวมขึ้นมาประมาณสักมูลค่าขึ้นมาประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าล้าน
อือฮึ
นะครับ แต่ก็เห็นได้ชัดว่า ครึ่งปีหลังของปี หกห้าเนี่ยกลับมาอยู่ใกล้เคียงกับระดับปกติที่ประมาณสักสี่หมื่น
ก่อนโควิด
ล้าน
แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เราเห็นว่าจำนวนสินค้าเหลือขายเนี่ยไม่ได้มีความน่ากังวลนะครับในตลาดทุกคนจะกลัวว่าสินค้า oversupply หรือยัง oversupply หรือยังนะครับในเชียงใหม่เรียนตรงๆว่ายังไม่เป็นนะครับสัดส่วนเนี่ย เป็นแนวราบประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเป็นแนวสูงประมาณแค่
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างต่างจากกรุงเทพมหานครนะครับที่มีสัดส่วนเนี่ยแนวสูงจะมากกว่าแนวราบนะครับและแนวสูงเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทุกคน
อ่าค่ะ
concern พอสมควรนะครับในด้าน demand บ้างเป็นยังไง demand เนี่ยช่วงก่อนโควิดเนี่ยปีหนึ่งยอดซื้อขายประมาณสัก หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับในช่วงโควิดเนี่ยก็ยอมรับว่าตกลงมาแต่ผมเชื่อว่าเป็นไปทั้งประเทศนะครับ drop ลงมาเหลือมาสัก เก้าพัน กว่าล้านนะครับแต่เห็นได้ชัดเลยปี หกห้า เนี่ยยอดขายเนี่ยกลับมาฟื้นตัวกลับมาประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ก็เห็นได้ชัดว่า demand กลับหัวขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับและยิ่งอานิสงส์การเปิดประเทศเต็มรูปแบบฟรีวีซ่าคนจีนนะครับการขยายสนามบิน
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
รวมถึงพัฒนาสาธารณูปโภคต่างๆซึ่งรถไฟฟ้ารางเบาถ้ามีผมก็เชื่อว่าจะเป็นตัว
อืม
catalyst ของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ได้ค่อนข้างดีครับผม
ค่ะต้องบอกว่าออนซิลินเนี่ยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทำมาแล้วกว่า สิบเจ็ด ปีนะคะ
ครับนะครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ Market Share บ้างคะ
ครับ
เราอยู่ตรง
โอเคเอ่อเอาปี
ตรงไหน
ล่าสุดนะครับเอ่อช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับซึ่งมาปีเพิ่งมาปี
ค่ะ
หกห้า ที่เราขึ้น Market Share เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับปัจจุบัน
อืม
Market Share เราประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดทั้งหมดนะครับผม
ค่ะ อ่าฮะอันนี้อยู่ในโครงการกี่โครงการคะที่ทำให้เราขึ้นมาเป็น
ปัจจุบันมีสิบแปด
อันดับหนึ่งได้
โครงการนะครับมีทั้งแนวราบแนวสูงนะครับ
อืม ค่ะ
มูลค่าโครงการที่เราทำ สิบแปด โครงการเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้าน
อือหือ
แต่นี้เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
เอ่อเราขายแล้วประมาณสัก เก้าพัน กว่า นะครับส่วนที่เหลือก็อยู่ระหว่างขายอยู่ระหว่างโอนกรรมสิทธิ์นะครับผม
ค่ะ อือหือ อันนี้รวมทั้งโครงการเก่าแล้วก็โครงการที่จะมีขึ้นในอนาคตหรือยังคะ
ยังไม่รวมโครงการใหม่อีกเก้าโครงการ
จะมีอีกเก้าโครงการอีก
ในไฟลิ่งใช่ครับผม
อ่ะไหนๆพูดถึงเรื่องโครงการแล้วขออนุญาตต่อเนื่องไปที่โครงการแล้วอีกเก้าโครงการเนี่ยจะขึ้นประมาณเมื่อไหร่แล้วก็ลักษณะเป็นแบบไหนคะ
ครับ ได้ ครับ ครับก็คงเรียนตามไฟลิ่งก่อนนะครับเก้าโครงการที่เราบอกเนี่ยเป็นหกโครงการแนวราบนะครับสามโครงการแนวสูงนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
มูลค่ามาสัก ห้าพัน กว่าล้านนะครับเป็นแนวราบประมาณสักสามพันห้าร้อย
อือหือ
นะครับเป็นแนวสูงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ทั้งหมดเนี่ยเปิดตั้งแต่ปีนี้ปลายปีนี้จนถึงช่วงครึ่งแรกของปีหน้านะครับ
แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะว่า
ครับ
เรากำลังจะเข้าสู่ตลาดหุ้นแล้วก็มีโครงการที่เราแบบเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องครับ
แนนแอบไปดูมาบอกว่า location เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของออนซิลินเลยก็ว่าได้
ครับ ถูกต้องถูกต้องเราไม่เน้นขายในซอยนะครับโครงการเราเกือบทั้งหมดเนี่ยจะติดถนนหลักทั้งหมดนะครับ
กลุ่มเป้าหมายล่ะคะกลุ่มเป้าหมายที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในเชียงใหม่คือหลายคนคงมองว่าเอ๊ะ
ครับ ครับ ครับ
ใครนะที่ที่แบบอยากจะขึ้นไปตรงนั้นคือคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศคะ
อืม โอเคเอ่อเรียนนี้ครับก็คงแบ่งแนวราบกับแนวสูงนะครับ
ค่ะ
เอาบ้านแนวราบก่อน
อือฮึ
นะครับ แนวราบเนี่ยหลักๆของลูกค้าเราเนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
เชียงใหม่พูดถึงก็คือลำพูนลำปางเชียงรายนี้เราก็นับรวมกันนะครับส่วนประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลที่มองหาบ้านหลังที่สองหรือบ้านพักตากอากาศนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นจังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่เชียงใหม่ใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ค่ะ
ถ้าเป็นคอนโดมิเนียมบ้างนะครับเอ่อเรียนจุดแข็งของเรานอกเหนือจากทำเลที่ดินหลักแล้วนะครับจริงๆคอนโดมิเนียมเราเนี่ย driver หลักของเราเนี่ยคือต่างชาตินะครับโครงการคอนโดมิเนียมเราเกือบทุกโครงการทั้งหมดเนี่ยขายเต็ม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โควต้าต่างชาติทั้งหมดนะครับก็ยังเป็นจุดแข็งนะครับ
อืม
ใน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนต่างชาติเรียนว่าช่วงโควิดก่อนหน้าโควิดเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคนจีนนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคนญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่า คนยุโรปนะครับปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงของของผู้ซื้อไปบ้างนะครับคนจีนเหลือมาสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นมาชัดๆมาซื้อเยอะเนี่ยก็จะเป็นพวกไต้หวันเกาหลี
อืม
นะครับคนพม่าก็ซื้อห้องใหญ่ๆเช่นกัน ครับผม
คือต้องบอกว่าเรื่องของ Market Segment ของทางออนซิลินเนี่ยทำให้มีความน่าสนใจทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติชื่นชอบมากๆอย่างที่บอกทั้ง
ครับ ครับ ครับ
location ก็ตามหรือแม้แต่
ครับ
segment ที่เขาวางไว้ก็วางได้อย่างแบบ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าวางไว้อย่างชัดเจนอ่ะเป็นอย่างดีมากๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เรียนนี้ครับว่าจริงๆเราเองเรามาพยายามกระจายความเสี่ยงนะครับ ห้าปีก่อนเนี่ยจริงๆ product เราเนี่ยมีแต่ประมาณ segment ไม่เกินห้าล้านบาทนะครับปัจจุบันเราเองเนี่ยแนวราบเราเนี่ยมีตั้งแต่ประมาณล้านห้าจนถึงสามสิบล้าน
อืม
นะครับแนวสูงก็เช่นกันมีตั้งแต่ล้านห้าลากไปถึงยี่สิบล้านนะครับก็เรียกว่าครบถ้วนเกือบทุก segment ในในในจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
เป็นข้อดีไหมคะการที่เราวางตัวเองไว้อย่างชัดเจนว่าเรามีทั้งระดับพรีเมียมแล้วก็มีระดับที่คนทั่วไปก็สามารถจับต้องได้
ครับ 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 ก็จริงๆเนี่ยเรียนว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างที่บอกนะครับปัจจุบันเรารู้ว่าแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับกลุ่มกำลังซื้อที่อาจจะระดับกลางค่อนข้างล่างเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการ กู้แบงก์พอสมควรนะครับเราเองเรา aim target ลูกค้าระดับบนมากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการที่ลูกค้ากู้แบงค์ไม่ผ่านนะครับลูกค้าระดับบนๆเนี่ยส่วนมากจะมีศักยภาพในการกู้ธนาคารอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์
อืม
นะครับโอกาสที่จะ reject เนี่ยน้อยกว่ากลุ่มระดับล่างค่อนข้างมากครับผม
ค่ะนอกจากนั้นค่ะขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมในส่วนของการจัดการเรื่องของต้นทุนเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์สิ่งนี้เรียกว่าเป็น
อ่าครับ ครับ
point เป็น key point สำคัญในการทำธุรกิจมาก
ครับ จริงๆก็ผมคงจะดูด้าน sales กับ marketing ด้านการตั้งราคาขายนะเดี๋ยวให้คุณบุญเลิศเนี่ยแกเป็นคนคุม
ๆค่ะ
cost เองเดี๋ยวแกให้ลง
ค่ะ
detail ตรงนั้นอย่างนี้ครับก็เรียนไอตัวเรื่องเรื่องขายก่อนนะครับเราเองเราคุมเราสร้างเสร็จก่อนขายเพราะฉะนั้นเองเราก็จะคุม
อืม
margin ได้ค่อนข้างดีนะครับเราจะดูต้นทุนที่แน่นอนแล้วถึงมาบวกเป็นราคาขายนะครับต่างชาติเราก็ราคาขายแพงกว่าคนไทยเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะคุม จี พี ได้ได้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ จริงๆจะเรียนว่าที่ดินที่มีจำนวนมากก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่คอนโดมิเนียมเนี่ย จี พี เราได้ประมาณถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับในการคุม cost เนี่ยคงเป็นคุณบุญเลิศแล้วล่ะที่คุม cost นะครับหลายๆหลายๆอย่างครับผมเดี๋ยวขอให้ให้
ค่ะ
ครับ
ท่านแชร์ครับ
ต้องต้องเรียนครับว่าเริ่มวิธีการคุม cost ของบริษัทเรานะครับเริ่มตั้งแต่การซื้อที่ดินเลย
อืม
แนนเชื่อไหมครับว่าที่ดินในจังหวัดเชียงใหม่แทบทุกตารางนิ้วพี่รู้หมดทราบ
ค่ะ
อืม
ทุกจุดนะครับเพราะฉะนั้นจุดใดที่ซื้อแล้วจะจะทำกำไรให้เราสูงสุดจุดใดที่ซื้อแล้วตอบโจทย์ในในกลุ่มที่เราต้องการจะทำ market ในช่วงใดชัดเจนครับนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ซื้อที่ดินเราซื้อที่ดินที่ต้นเรียกว่าต้นทุนถูกกว่ารายอื่นอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ประกอบกับเรียกว่ากำลังของเราเองนะครับในการซื้อเครดิตที่เรามีกับทางธนาคาร
อืม อืม
ดีมากนะครับก็ดอกเบี้ยถูกนะครับเราซื้อดินได้ถูกนะครับการพัฒนาของเราก็เรียกว่าเริ่มต้นก็
ค่ะ
เรากำไรนิดหน่อย
มี อ่า
กำไร
มีชัยกว่าคนอื่น
อืม
ขั้นต้น
ไปละ
นะครับ
ค่ะ
กำไรขั้นที่สองครับในการก่อสร้างครับเรา เราละเอียดตั้งแต่เริ่มการถมดินนะครับเราพยายามบริหารต้นทุนให้ถูกสุดนะครับโดยมีการหาซื้อที่ที่ราคาถูกให้เขาไปขุดมาถมให้เราสมมุติว่านะครับอะไรประมาณนี้ก็พยายามหาสิ่งที่ถูกสุดให้การให้การคุมคอสของ
อืม ค่ะ
อืม
เราเป็นไปได้อย่างอย่างอย่างดีที่สุดนะครับ
อืม
ไปถึงการก่อสร้างเองครับวัสดุบางอย่างถ้าเราซื้อเองได้นะครับโดยที่เราสามารถบริหารต้นทุนที่ถูกกว่าผู้รับเหมาแล้วเราก็จะคุยผู้รับเหมาว่าจุดนี้เราช่วยกันซื้อไหม
ค่ะ อืม
โดยที่เราจะประหยัดในการต้นทุนในการบริหารแวตนะครับที่
อืม
ค่ะ
เราไม่ต้องมีแวตซ้ำซ้อนมาเรียกเก็บกับบริษัทนะครับแล้วก็อีกทั้งหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมครับแม้แต่เรื่องของการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถจะ
อืม
control ได้
อืม
เราพยายามครับจะเข้าไปช่วยในการบริหารต้นทุน
อืม
อืม
ให้กับผู้รับเหมากับโครงการเราเองซึ่งตรงแล้ว
อืม
อืม
ว่ามันจะ win-win ทั้งคู่นะครับเพราะเรามีจุดเด่นในเรื่องของเครดิตนะครับที่เรามีนะครับทำให้ผู้ที่เรียกว่า
ค่ะ
ผู้ประกอบธุรกิจผู้ที่เป็นคู่ค้ากับเราเขามั่นใจว่าเราเองเป็นผู้ที่มีกำลังในการบริหารต้นทุนที่ถูก
อืม ค่ะ
ไปช่วยผู้รับเหมาในการเจรจาและพวกนี้เป็นหน้าที่ของเราตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นได้ครับว่า ต้นทุนของเรานะครับกับรายขั้นต้นของเราค่อนข้างสูงครับเมื่อเทียบกับโครงการอื่นๆนะครับ
อืมอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจในพื้นที่แล้วก็ประสบการณ์ที่มีมาอย่างยาวนานด้วยใช่ไหมคะคุณบุญเลิศ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่สำคัญจริงๆครับ
ค่ะอ่ะคราวนี้เรื่องสำคัญที่เรียกว่าคุณผู้ชมนักลงทุนอยากทราบแล้วล่ะค่ะว่าการเข้าตลาดหลักทรัพย์ของทางออนซิรินเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใน ธุรกิจอสังหามานานมาก
ครับ
การตัดสินใจเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคิดว่าต้องคิดมาอย่างถี่ถ้วน
ครับ
เป็นอย่างดีมากๆแต่ว่าช่วงเวลานี้เรียนกันตามตรงนะคะคือดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นอาจจะมีความเป็นห่วงเรื่องของกำลังซื้อ
ครับ อ่า ครับ ครับ
เรา เราคิดยังไงสถานการณ์นี้บ้างคะ
โอ้เราทำ ครับจริงๆก็ทำหลายอย่างบริษัทรับมือมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ ผมขอย้อนกลับไปที่ช่วงโควิดนิดนึงว่าเราทำอะไรบ้างจริงๆช่วงโควิดก็เป็นช่วงที่ท้าทายแล้วก็ยากลำบากสำหรับ
ค่ะ
developer ทุกคนนะครับ
อืม
เราผ่านมันมาได้ จี พี ช่วงโควิดผมสามสิบแปด Net Profit ผมสิบเอ็ดนะครับ
อืม
สิ่งที่ผมทำเยอะแยะมากมายนะครับผมเชื่อว่าณปัจจุบันนะครับที่บอกว่าดอกเบี้ยขาขึ้น
ค่ะ อืม
อุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยเรียนว่าก็คงเป็นปัจจัยที่เราคงต้องหาวิธีการต่อสู้กับมันรับมือกับมันนะครับส่วนแรกก่อนถ้าในช่วงบอกว่าดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับมองบริษัทจะ มีความกังวลมากน้อยแค่ไหนเรียนว่าต้นทุนทางการเงินของบริษัทเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับปัจจุบันอยู่สี่ต้นสี่ต้นๆนะครับ
อืม อืม
ซึ่ง พี อี เองบริษัทเนี่ยปัจจุบันอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด
ศูนย์จุดเจ็ดค่ะ
ซึ่ง post ไอ พี โอ เนี่ยคงประมาณ จุดห้า กว่าก็เชื่อว่าจะสามารถทนแรงต้านทานหรือทนต่อสภาวะผันผวนได้อีกพอสมควรนะครับ
อืม อืม
ในส่วนของลูกค้าเป็นยังไงอย่างที่เรียนครับลูกค้ากลุ่มกลางถึงล่างเนี่ยก็เชื่อว่าคงได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับทั้งเกณฑ์
ค่ะ
แอล ที วี เองทั้งอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นจริงๆเรามีธนาคารพาณิชย์นะครับของของหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นพันธมิตรอยู่หลายธนาคารนะครับเราเองเนี่ยเราเป็น
อืม ค่ะ
ทำ เอ็ม โอ ยู กับธนาคารเหล่านั้นนะครับก็ได้สวัสดิการสินเชื่อ ดอกเบี้ยราคาพิเศษดอกเบี้ยพิเศษส่วนหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
เองในหลายโครงการบ้านเดี่ยวของเราเนี่ยเป็นบ้านประหยัดพลังงานนะครับก็จะได้บ้านรักโลกก็จะลงไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อ่า ค่ะ
เเราเองเนี่ยลูกค้าคนไหนที่มีศักยภาพในการกู้ก็ก็ตามตามนั้นไปคนไหนที่ต้องใช้เวลาผ่อนดาวน์สักเล็กน้อยเราก็อาจจะขยับเข้าไปในเฟสที่กำลังก่อสร้างซึ่งเฟสที่กำลังก่อสร้างนั้นเองเนี่ยเราค่อนข้างชัวร์แล้วว่า
อืม อืม
cost มันเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ขายบ้านกระดาษเพราะเรา
ค่ะ
เราต้องการที่จะคุม cost ให้ได้
คือเรารู้แล้วว่า cost มันเท่าไหร่
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
อันนี้คือส่วนกลางล่างอย่างที่เราเรียนว่าเราทำหลายอย่างพอสมควรนะครับ
ค่ะ อืม
เซลล์เราเองเหมือนเหมือนเป็น financial advisor ให้กับลูกค้าเลยแหละ พี่คะพี่จะต้องอย่างนี้ต่อนะคะ พี่จะต้องเตรียมตัวอีกสักนิดนึง อีกสัก หก เดือนพี่มาซื้อใหม่ไหมสมมตินะครับกู้กู้กู้ได้ไม่ผ่านกู้ขาดแบบไปเลือกหลังหลังเล็กลง ย้ายเป็นเอาทาวน์เฮาส์ไหมอะไรครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราเองเราก็เตรียมกันในบริษัทพอสมควรนะครับอย่างที่บอกสิ่งที่ผม
ค่ะ
shift มาเนี่ยเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเองเนี่ยเราพยายามทำสินค้ากลางบน
อือฮึ
สินค้า luxury ด้วย เพราะสินค้าประเภทนี้ได้รับผลกระทบน้อยกว่ากลุ่มราคาระดับล่าง
ค่ะ อ่า เพราะว่า target ของเราคือคนที่มีกำลังซื้อ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
อืม ค่ะ
ครับผม
ดังนั้นก็มองว่าหุ้น ORN แม้จะเข้ามาในช่วงเวลานี้แต่เรามีปัจจัยพื้นฐานที่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้สักเท่าไหร่
ผมเชื่อว่าช่วงโควิดก็เป็นช่วงที่พิสูจน์ฝีมือทุกๆท่านพอสมควรนะครับในบริษัท
ค่ะ
แล้วก็ผ่านมาได้อย่างดีนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่า สิ่งที่แนวโน้มหรือความเสี่ยงในอนาคต ผมก็เชื่อว่าถ้าพิจารณาอย่างรอบคอบถี่ถ้วน และเป็นไปด้วยความระมัดระวังนะครับ
อืม
กับ ตัวบริษัทเองมี performance ที่ดี history performance ที่ดี มีการควบคุมค่าใช้จ่ายทางการเงินที่ดี ผมเชื่อว่าผ่านไปได้ แล้วก็ผ่านได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับ
อืม เข้ามาในตอนนี้การดำเนินงานวางแผนเราดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะ
วันที่ สามสิบ ครับจะเป็นการ first day trade นะครับสำหรับหุ้น
อื
โออาร์
ม
เอ็น นะครับเรียนท่านผู้ชมครับว่าจุดเด่นอีกอันหนึ่งครับของบริษัทเราเองครับเรามีต้นทุนที่ดินที่ถูกมากๆเลยนะครับ
อืม ครับ
มีประมาณหกร้อยไร่ที่ยังยังเรียกว่าเราบุ๊กเมื่อราคาเมื่อเกือบสามสิบปีก่อนซึ่งถูกมากๆนะครับ
ค่ะ
ก็ก็มีส่วนเรียกว่า ส่วนที่เหลื่อมหรือว่าส่วนที่ซ่อนอยู่ในในยอดหกร้อยไร่ดังกล่าวก็ประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับก็ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาก็เป็น
อืม
ทำให้บริษัทเราเองครับมีต้นทุนที่ดินที่จะสามารถไปสู้ได้อีกหลายปีในราคาที่ถูกมากนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ก็ถึงเรียนว่าจริงๆแล้วการเข้าตลาดครั้งนี้ครับเราตั้งใจครับจะใช้เงินจากการระดมทุนครั้งนี้ในการจะไปขยายโครงการต่างๆ
อืม
อืม
ที่เราเตรียมไว้นอกเหนือจากเมื่อกี้เก้า เก้าโครงการไม่นับนะฮะ
ค่ะ
เราพยายามจะได้เงินที่มาเอาเงินที่มาครับไปซื้อที่ดินเพิ่มไปพัฒนาสิ่งต่างๆที่เราต้องการจะขยายเพิ่มขึ้นไปนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งแน่นอนครับเงินที่ได้มาเราจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างมี ประสิทธิภาพสูงสุด
อืม
จะไม่มีการเอาเงินดังกล่าวไปคืนธนาคารเลย
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ทางคุณอัครเดชบอกว่าต้นทุนการเงินเราค่อนข้างจะถูกนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เครดิตที่เรามีอยู่เราจะใช้อย่างมีเรียกว่าอย่างระมัดระวังสูงสุดกันละกันนะครับเงินที่ได้มาเราจะใช้อย่างมีเรียกว่าอย่าง
ค่ะ
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพสูงสุดกันละกันนะครับ
เหมือนเป็นการระดมทุนเพื่อการต่อยอดซะมากกว่า
ถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่ครับใช่ครับเราไม่ไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินดังกล่าวไปคืนธนาคารเลยเพราะว่าพันธมิตรทางธนาคารกับเราเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็ง แล้วก็ก็ให้ให้โอกาสซึ่งกันและกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืม ค่ะ คราวนี้ค่ะแนนอยากทราบแบบวัตถุประสงค์ของการระดมทุนนะคะว่าทำอะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
ครับก็เงิน ไอ พี โอ ที่ได้มาครับเราจะใช้เงินดังกล่าวแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนหนึ่งซื้อที่ดินเพิ่มมาเพื่อจะเตรียมทำโครงการอนาคตเอาเงินที่มีอยู่ไปพัฒนาที่เราทำอยู่แล้วไปเรื่อยๆนะครับและใช้อีกก้อนหนึ่งครับในการหมุนเวียนในกิจการของบริษัทนะครับซึ่งต้องเรียนว่าเราตั้งใจจริงๆครับจะทำให้บริษัทแห่งนี้ครับเป็นบริษัทที่มีความมั่นคง
อืม
มีกำไรสูงสุดจากการที่เรามีต้นทุนเงินที่ถูกอีกทั้งเงินที่ได้จาก
อืม
ไอ พี โอ มานะครับเราตั้งใจครับจะทำให้เงินก้อนนี้เราจะใช้เข้าแบบแบบมีธรรมาภิบาลเป็นอย่างยิ่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนท่านผู้ถือหุ้นท่านผู้ชมครับว่าเงินที่มาเนี่ยครับเราจะใช้ ประโยชน์จริงๆจาก ไอ พี โอ ครั้งนี้แล้วจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดสำหรับบริษัทของเราครับ
อืมค่ะคุณโอคะคือแนนอะเป็นเขาเรียกว่าคนที่ทำงานในเรื่องเกี่ยวกับหุ้นใช่ไหมคะคราวนี้อะพอมีการเปิด
ครับ
ไอ พี โอ แนนอยากจะบอกราคาคุณผู้ชมสักนิดนึงได้ไหมคะว่า
ครับ
สามารถเปิดเผยวันนี้ได้ไหมคะ
รู้สึก รู้สึกว่าเคาะแล้วนะครับหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งบาทสี่สิบเก้าสตางค์นะครับ
อ่าหนึ่งบาทสี่สิบเก้าสตางค์
ก็ถ้าคิดเป็น พีอี ก็ประมาณสัก ห้าจุดห้า เท่านะครับผม
ค่ะ ก็อยากให้คุณผู้ชมมาลองพิจารณาดูว่าในราคานี้กับสิ่งที่เราได้คุยกันมาเนี่ยว่าทางออนซิลินเขามีการเตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่นะคะในการที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนี้ดังนั้นถ้าใครที่สนใจเนี่ยอยากจะให้แบบฟังประโยคทิ้งท้ายอันนี้นิดนึงนะคะทั้งสองท่านช่วยช่วยบอกนักลงทุนได้ไหมคะว่าหุ้น
ครับ ครับ ครับ
โอ อาร์เอ็นของเราเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
ได้ครับ ผม ครับผมขออนุญาตก่อนก็อยากจะเรียนฝากจุดแข็งของบริษัทนะครับ สาม สี่ ห้า ข้อให้กับ พี่ๆผู้รับชมทุกท่านนะครับข้อแรกก็คืออัตราการทำกำไรของบริษัทนะครับอัตราการกำไรขั้นต้นเนี่ยปีที่แย่ที่สุดเราทำได้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปีแล้วเนี่ยปี หกห้า เราทำได้ถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตรากำไรสุทธิเนี่ยปีที่แล้วเราทำได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเชื่อว่าเราจะสามารถรักษาอัตรากำไรขั้นต้นรวมถึงอัตรากำไรสุทธิได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับส่วนที่สองความมั่นคงทางการเงินนะครับปัจจุบันเนี่ยหนี้สินต่อทุนบริษัทมีเพียง ศูนย์จุดเจ็ด เท่าประมาณนะครับ Post ไอ พี โอ เนี่ยเราเชื่อว่าจะเหลือประมาณสัก ศูนย์จุดห้า กว่านะครับรวมถึงต้นทุนทางการเงินปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่ ต้นๆนะครับก็เชื่อว่าเรายังมีรูมนะครับที่จะเติบโตได้อีกพอสมควรนะครับส่วนที่สามเป็นส่วนนวัตกรรมของบ้านนะครับบ้านเราเองเนี่ยเรามีทั้งบ้านประหยัดพลังงานซึ่งเราทำอยู่แล้วนะครับโซลาร์เซลล์ อี วี Charger พวกนี้เรามีทุกหลังนะครับ จริงๆเนี่ยเรามีบ้านที่เพิ่มเติมก็คือบ้านที่เป็น positive pressure นะครับเป็นการนำอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในบ้านนะครับเราเชื่อว่าทุกวันนี้คนมองหามากกว่าแค่ตัวบ้านนะครับข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องโควต้าต่างชาติของเรานะครับเรามีจุดแข็งทางด้านในการขายคอนโดมิเนียมนะครับปัจจุบันโควต้าต่างชาติของคอนโดมิเนียมเราเต็ม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับเรามีแบรนด์ที่หลากหลายครอบคลุมทุก segment ในจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ท่านผู้ชมครับนอกเหนือจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับเรายังมีโครงการที่จะขยายไปในเมืองต่างๆครับที่มีศักยภาพนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการที่คนอพยพเข้ามามากกว่าคนที่ออกไปนะครับก็เรียนครับว่าเราจะใช้ศักยภาพทุกอย่างครับในการพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่าที่ผมเล่าให้ท่านฟังแล้วอย่างมีประโยชน์สูงสุดนะครับเราจะมีการจับมือกับเอ่อเรียกว่านักธุรกิจที่มีแนวคิดร่วมกันในทุกพื้นที่ที่มีศักยภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หรือเป็นบริษัทอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์เราจะใช้ศักยภาพทั้งสองฝ่ายครับที่มีต่างคนต่างมีมาร่วมกันนะครับซินเนจีกันให้เกิดประโยชน์ให้กับบริษัทอย่างสูงสุดอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้ขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านที่ให้เกียรติกับแนนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ในส่วนของรายการของเราค่ะสามารถกลับมาติดตามได้ว่า ไอ พี โอ ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนค่ะวันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ